ครับเอาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ อากาศ ช่วงเช้านะครับ หลังจากหมอกผ่านไปนะครับ แสงตะวันก็เริ่มแผ่ลงมาครับ ปู่นั่งตากแดดอุ่นนะครับเนาะเมื่อเช้านี้อากาศเย็น เดี๋ยวอากาศเย็น หมอกลงหนาจัดเลยนะครับเมื่อเช้านะครับ หมอกลงหนาจัดเลย งานบุญกฐินนะครับ บ้านพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเนาะก็น่าจะได้โอนร่วมทำบุญนั่นแหละเนาะครับเนาะ เอาว่า ติด นะครับมีงานขาวดำนะครับ วันที่1นะครับ ก็จะ เป็นพิธีกรงานขาวดำนะครับเนาะครับ คนในหมู่บ้านนะครับเนาะ ก็จะได้ทำการฌาปนกิจในวันที่1ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจตอนนี้ก็มีเริ่มทยอยเดินทางไปกันแล้วนะครับเนาะ ครับ เมื่อวานก็ได้ทักทายกับ ช่องบาวเดช นะครับเนาะ JO1 หรือ JO2 ผมก็ลืมๆ <laughs> แกเดินทางผ่านอำเภอหนองบุญมากพอดีนะครับเนาะก็เลยทักทายครับ เมื่อเช้าก็คุยกับ พิยุทธแม่ติงนะครับเนาะนานแล้วไม่ได้เจอกันนะครับเดี๋ยว เดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับเนาะงานจะมีมาทางเขตโคราชนะครับ 2-3 งาน นะครับ ก็จะได้ไป พบปะนะครับ ไปถ่ายคลิป วิดีโอนะครับ ให้กับพ่อแม่ FC นะครับ ได้ ติดตามได้ชมนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะครับ เพิ่มการมองเห็นนะครับเนาะครับ วันนี้ก็31แล้ววันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน งานบุญกฐินนะครับพ่อเอกแม่หน่อยลาวอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตรงนี้ก็ แสดงเต็มวงนะครับเนาะ แม่ครัวก็กำลัง ปรุงอาหารนะครับทำภัตตาหารถวายหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเวลา9 นาฬิกานะครับก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับตอนนี้ก็ ญาติโยมก็เลยทยอยมากันหลาย ท่านด้วยกันนะครับเนาะวันนี้เป็นวันพระนะครับวันพระ อีก2 วันพระนะครับก็จะถึงงานลอยกระทงวัน สิ้น วันครบ หมดเขตเทศกาลบุญกฐินนะครับเนาะ ในวันขึ้น15 ค่ำ เดือน 12นะครับวันลอยกระทงก็จะหมดนะครับสำหรับ งาน บุญกฐินนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับสะสมบุญ นะครับกับบุญกฐินนะครับนี่ นั่น มีญาติโยมนำ
แล้วก็ต้มไม้ลุงตัวละ
น้ำนำ สังฆทานมาถวายหลวงปู่
ข้าวต้มมัด
ได้อะไรครับผู้กอง
ข้าวต้มมัดเอาหวานหาไม่ได้
ต้มมัดข้าวต้มมัด
เออมีอะไรนี่ต้มอย่างนี้นี่ หวานไม่มีหรอก
นี่ก็กำลังเร่งมือนะครับการประกอบอาหารครับใกล้ เวลา9 นาฬิกานะครับ ในช่วงครัวนะครับเป็นแม่ครัว ก็กำลังประกอบอาหารกันนะครับเนาะ กำลังประกอบอาหาร
เอาเก้าอี้มาได้
ก็จะได้ถวายพระทหารพร้อมกันเนาะครับเนาะครับ
แล้วเปียกไปหาหมอใช่ไหมเนี่ย
จะไปหา
หมอนัดหรือเปล่า
สงสัยหมอนาดีละมั้ง
แต่หมอนัดนี่เปียก
ครับเมื่อคืนนะครับเนาะโอ้ เลข ทะเบียนรถ พ่อเอกแม่หน่อยลาอุ้งหญิงนะครับก็ มาขนมลาวเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ1414 614 14แล้วก็ยัง46อีกโอ้ ตามตัว614อะไรโอ้เอา <laughs>
เอามากับมือ
ขนมลาวขนมลาว
แล้วหลวงปู่โชคไปได้มาทุกวัน
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อซื้อแนะนำซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในขัน มีสองอย่าง
หลวงปู่นั่งตากแดดอุ่นหลวงปู่ เริ่มที่จะ อากาศเย็นๆมาแล้วนะครับเนาะหมอกหนามากเลยเมื่อเช้าเนี่ยครับเนาะโอ้มองแทบไม่เห็นทางครับ แต่ช่วงนี้แดดออกแล้วครับเนาะแต่ว่าก็มีลมโชยๆเย็นๆมา
ยังไม่ 3ยังไม่3 โมง เหลือ3 นาที กระหม่อมนะ
ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลครับอีกสักครู่นะครับก็จะได้
ทำฝีมือหน่อยประดับเกจิ
ถวายภัตตาหารหลวงปู่ครับแล้วก็จะ
บัตร
ลงคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อแม่ FC ได้
นคร
ติดตามนะครับเนาะ
จากข้ามาได้พบ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ